สนุกมากค่ะ สนุกจริงๆ ประทับใจมาก
นะครับชอบซีนไหนเป็นพิเศษครับ
อ่า
ทุกซีนเลยครับทุกซีนเลยครับ
ทุกซีนอะ
ครับ
มีถ้าซีนโตโน่ออกมาเป็นไงบ้างฮะ
ฮามาก
สนุกมาก
แล้วฮะแล้วตอนที่กัน
เป็นตลกได้เลยนะ
ฮะ
ชอบตอนที่พี่ฤทธิ์กับพี่โตโน่ออกมา
เป็นไงบ้างตอนพี่ฤทธิ์กับพี่โตโน่ออกมาด้วยเป็นไง อันนี้คือคอนเสิร์ตจบอารมณ์ไม่จบนะคุณผู้ชมฮะ
อารมณ์ค้างพี่อารมณ์
กลับบ้านไปนอนชักกระตุกกรี๊ดถึงฤทธิ์ถึงโตโน่ด้วย
One, two, three, four, five, I love you. 6, 7, 8, 9, I love you. Every day and night, I love you. Oh my God, oh oh my God, you.
กัน
ครับถามจริง
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
นี่กัน ไม่ต้องตื่นเต้นน้อง ที่เรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยเวทีใหญ่เนี่ยให้ถามพี่
โอ้โห
เพราะว่าพี่เนี่ยขึ้นมาหมดแล้ว
ครับ
เซ็นทรัลเวิลด์
เขาดาวร่วมแสนขาไม่สั่นสักแอะ
ว้าว อิมแพคอารีนา
5 รอบเต็มๆเสียงกรี๊ดสนั่นพวกนายก็ไปดูพี่
ว้าว โอ้โห
พี่ครับ
เยี่ยมยอดจริงๆ
เฮ้ย ทั้งหมดนี่คอนเสิร์ตพี่เองหมดเลยเหรอครับ
แขกรับเชิญทั้งนั้น
ถือว่าเราได้มีผลงานแล้ว
การที่ไม่น้อยใจพี่รู้อยู่แล้วว่าเราสามคนมาคนละทางน้องชาย
ถูกต้องครับ
อย่างของกันเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสามารถมีพรสวรรค์ทางด้านการร้องเพลงการแสดงเขาก็มีไปน้องมาทางด้านร้องเพลงถูกต้องแล้วดีใจด้วย
ขอบคุณครับพี่
ต้องยอมรับเขาจริง
ครับผมส่วนน้องชายของผมคนนี้ครับไม่ต้องเดินหนีไปไหน
เขามีความสามารถหลากหลาย
ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยากจะบอกว่าเขาไม่ใช่นักร้องธรรมดา
เขาเป็นซุปตาใช่ไหมพี่
เขาเป็นคนแค่ที่ร้องเพลงได้ครับ จนมีวันหนึ่งครับผมรู้สึกว่าเราควรจะตอบแทน กองเชียร์
เป็นไงล่ะฮะ
รักลิ
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องบอก
ข้างหลังพอแล้วครับลิศรู้ตัวแล้วว่าลิศฮอต
ซิงเกิลของริทนะครับที่ปล่อยมานานกว่า7 เดือนครับตอนนี้ยังติดชาร์ตอันดับหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ครับ ริท บอกเข้าไปว่าติดชาร์ตอันดับหนึ่งได้ยังไง
ก็ นอกจากพ่อจะขายแอร์แล้ว พ่อยังเป็นดีเจวิทยุชุมชนอีกด้วย
พ่อมีชื่อในวงการไหม
ดีเจตอม
ว้าว
นี่วันนี้ที่บ้านนี้ไม่มาดูนะครับ มาดูไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พ่อติดภารกิจครับ
ทำอะไร
เปิดเพลงลูกอยู่ เดี๋ยวเพลงหล่นมาอยู่อันดับ2นี่ซวยเลย
มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เราได้พบกัน ให้เธอกับฉันได้รักกันอย่างนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้ว ทุกอย่างลงตัวอย่างดี อย่าหาเหตุผลอะไรเรื่องนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้ว
อย่างนี้มีอะไรฝากถึงคนที่ไม่ได้มาคอนเสิร์ตไหมสนุกขนาดนี้
ก็พลาดอย่างแรงพลาดมากค่ะคือไม่ได้มาคือคนเหมือนคนอกหักอกหักครั้งร้ายแรงมาก เหมือนอกหักครั้งแรกเจ็บแล้วช้ำไปนาน
ระยะทำใจเลยทีเดียว
ใช่
สุดยอดไม่เคยมีคอนเสิร์ตไหนแบบครบรสครบทุกรสชาติขนาดนี้
นะครับผมอยากจะบอกอะไรครับกับใครที่ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ
ก็น่าเสียดายมาก เพราะว่าสนุกมากกันเก่งมากค่ะยินดีด้วยค่ะ
ถ้ามี DVD คอนเสิร์ตออกมาเนี่ยจะซื้ออีกไหมครับ
แน่นอน
และฉันขอสัญญา จะไม่ทำให้เสียใจ เธอรู้ไหมทุกอย่างที่ให้กันมันดี แค่ไหน ตอบแทนเท่าไรก็ไม่พอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คอนเสิร์ตกันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าจัดขึ้นค่ะอีกครั้งหนึ่งจะมาอีกไหม สัญญานะ รักใคร ฝันถึงใคร
ถึงไหน
จะเวียงก็รักรักเธอมากเกินใคร ไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อ แม้ว่าเธอจะบ่น ฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหน ถึงเวียงก็รักแค่เธอยังเอ็นดู ก็อยากให้รู้รักเธอมากแค่ไหน เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวียงเลยไม่อยากเถียงอะไร